สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ก่อนหน้านี้มานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปหนึ่งนะคะ ชื่อคลิปน่าจะประมาณว่าทำไมเราถึงตกเป็นเหยื่อของนาร์ซิสซิสต์ใช่ไหม ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยมานาก็อธิบายว่านาร์ซิสซิสต์เวลาเขาเจอใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีวิธีการทดสอบว่าคนนั้นน่ะเหมาะที่จะเป็นเหยื่อหรือไม่ ถ้าว่าทดสอบแล้วไม่เหมาะเขาก็เออปล่อยผ่านไปแล้วเขาก็ไปทดสอบคนใหม่ใช่ไหมคะที่เขาเจอในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่ามีคุณสมบัติบางอย่าง เช่น เป็นคนใจอ่อน เป็นคนชอบให้อภัยคนง่าย หรือว่าเป็นคนชอบทำอะไรให้คนอื่นชอบช่วยเหลือ เป็นคนใจดีใจบุญ เป็นคนที่ยอมคนอื่นทุกอย่าง เป็นคนที่แบบหัวอ่อนอะไรเงี้ย อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ มันก็เข้าข่ายนาร์ซิสซิสต์สิ มันทำให้เขาสามารถหาผลประโยชน์คนนี้ได้ง่ายใช่ไหมคะ นั่นแหละสรุปก็คือนาร์ซิสซิสต์เขาก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างนะ หรือมีการทำตัวบางอย่าง มีมีการสร้างสถานการณ์บางอย่างที่จะดูว่าคนเนี้ยเหมาะที่จะตกเป็นเหยื่อหรือไม่ ถ้าเหมาะเขาก็ดำเนินขั้นต่อไปก็คือ love bombing นะคะ พยายามทำดีด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อที่จะให้คนเนี้ยรู้สึกสนิทสนมมากขึ้น หรือว่าอยากจะมาคบนาร์ซิสซิสต์ แล้วก็เลยมีตัดสินใจว่าจะมีความสัมพันธ์กับนาร์ซิสซิสต์นะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟนก็ตามนะคะ ซึ่งย้อนกลับไปในคลิปที่มานาบอกว่าทำไมเราถึงตกเป็นเหยื่อของนาร์ซิสซิสต์เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปนี้นะคะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่คนที่ถูกนาร์ซิสซิสต์เล็งเป้าหมายไว้อะว่าจะเป็นเหยื่อชั้นดีหรือไม่ แล้วพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้มามีความสัมพันธ์กับนาร์ซิสซิสต์ด้วยเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงจรความสัมพันธ์ของนาร์ซิสซิสต์ที่มีสามขั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ดูคลิปนี้นะ มานาพูดไว้ใน สาม สอง สาม episode ได้นะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสำน่าเรียนรู้เลยทีเดียว เพราะว่าเวลาเราเจอนาร์ซิสซิสต์ทำ love bombing ใส่เราจะได้รู้ตัวทันแล้วก็เราก็ไม่หลงกลติดกับดักเขานะคะ ไปมีความสัมพันธ์กับเขา แล้วก็ยิงยาวไปถึงความสัมพันธ์ขั้นที่สอง ขั้นที่สามนะคะ เกริ่นซะนานเอาเป็นว่าจากคลิปเรื่องทำไมเราถึงตกเป็นนาร์ซิสซิสต์ตกเป็นเหยื่อของนาร์ซิสซิสต์เนี่ยเลยทำให้มานาอยากจะมาพูดถึงว่า แล้วอะไรที่นาร์ซิสซิสต์ทำเพื่อจะทดสอบคนอื่น ซึ่ง เรื่องนี้พูดเลยว่าไม่จำกัดเฉพาะแค่นาร์ซิสซิสต์เท่านั้นนะ คนที่ ชอบหาผลประโยชน์คนอื่น คนที่ขี้เกียจ แล้วก็เลยเหมือนต้องเหมือนหาทางหลอกใช้งานคนอื่นน่ะ เพื่อที่ตัวเองจะได้สบายอะไรเงี้ย แต่ว่าได้ผลออกมาเหมือนกัน ตัวเองไม่ต้องเหนื่อยลงทำลงมือทำเองอะไรเงี้ย หรือคนที่ toxic อ่ะ โดยทั่วไปเลย ก็ใช้ tactic นี้คือใช้การทดสอบคนอื่น เพราะฉะนั้นพูดเลยว่า เรื่องที่คนอื่นจะมาทดสอบเราเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะรู้ตัวว่านี่คือเรากำลังถูกทดสอบอยู่ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับไปยังไง มันจะเป็นตัว set boundary เลยว่า เขาสามารถที่จะมาหาผลประโยชน์ต่อเรากับเราต่อไปได้อีก เรื่อยๆ หรือว่าจะหยุดแค่ตรงนี้เลย เพราะเราไม่ใช่คนที่จะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆ เป็นคนที่จะไม่ยอมถูกหาผลประโยชน์ได้ง่ายๆ เป็นคนที่ไม่ยอมที่จะถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆ เพราะเราไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนหัวอ่อน ไม่ได้เป็นคนที่ชอบยอมคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย มานาจะยกตัวอย่างเรื่องนึงให้ฟัง ซึ่งเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยนะ เผื่อว่าจะช่วยให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะ ว่าเวลาที่ narcissist หรืออย่างที่บอกนะ เป็นคนที่ toxic หรือเป็นคนที่ชอบหาผลประโยชน์จากคนอื่น เป็นคนที่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย เขาเวลาเขาจะทดสอบเราเนี่ย เขาอาจจะทำยังไงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกนะ เป็นเรื่องส่วนตัวอาจจะไม่ตรงกับหลายๆคน แต่ว่าหวังว่าจะช่วยให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นนะ อย่างที่บอก เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ามานา ที่ทำงานเนี่ยมีเด็กฝึกงานนะคะ ช่วงนี้ มีเด็กฝึกงานสองคน หนึ่งในสองคนนั้นเนี่ยทำงานอยู่ในทีมเดียวกับมานา ซึ่ง เราไม่ได้มีหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะ คือเขาก็ไปทำงานกับคนอื่นที่อยู่ในทีมเดียวกันกับมานา แต่ว่ามานาก็ทำเรื่องของมานาไม่ได้เกี่ยวกับเขา ทีนี้เด็กฝึกงานคนนี้ที่มาทำในทีมของมานาเนี่ย แต่เขาไม่ได้ทำอะไรกับมานาอย่างที่บอกนะ เขาไปทำกับคนอื่น เขา เหมือน อืม ไม่รู้สิ เหมือน เหมือนมาคุยกับมานาง่ายมั้ง เหมือน พูด พูดอะไรได้ไม่ค่อยเกรงใจเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะมานา friendly หรือเปล่าไม่ทราบ เขาก็จะแบบ พูดแหย่เล่นมั่งแซวมั่งอะไรก็ว่าไป ซึ่งมานาก็พยายามไม่ถือถือว่าอ่ะ เด็กเขาเฮฮาก็ ก็คงเป็นสไตล์เขาก็ปล่อยไป ทีนี้เรื่องมันมันมีอยู่ว่าเขา มีวันหนึ่งมาขอให้มานาช่วย ช่วย ทำที่เขาต้องทำที่บอกว่าทำแค่อย่างเดียวอะแต่ขอให้มานาช่วย เพื่อให้งานเขาเสร็จเร็วขึ้น ซึ่ง มานาเนี่ยด้วยความที่เมื่อก่อนเป็นคนใจดี เป็นคนที่ยอมทุกอย่างทำอะไรให้ทุกคนหมด แล้วเอาตัวเองไว้ที่หลัง แต่ว่าเพราะว่าเรียนรู้ช่วงหลายปีที่ผ่านมาว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ดีต่อตัวเอง มันดีกับคนอื่นมากเลยนะ ใช่ไหมคะ เพราะเรายอมเขาหมดทุกอย่างช่วยเขาอย่างดีทุกอย่าง แล้วเราผลักภาระหน้าที่ของเราความรับผิดชอบของเราเอาไว้ที่หลังสุด คนที่แย่คือเราคนเดียว คนอื่นดีหมด งานเขาเสร็จเร็วใช่ไหม แต่แล้วงานเรากองอยู่ใครช่วยไม่มี แถมต้องมาตะบี้ตะบันรีบทำทีหลังอีกเพราะเราผลักเอาไปจนแบบนาทีสุดท้ายอ่ะใช่ไหมมันทำมันเลยทำให้มานาเรียนรู้ว่าการที่ตอบ yes กับทุกคนช่วยทุกคนเต็มที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อตัวเอง เพราะฉะนั้นพอเด็กคนนี้เขาถามมาว่าเออช่วยหน่อยสิมานาคำนวณในหัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยมีงานมี workload อยู่เท่าไหร่แล้วเขาเนี่ยมีความรับผิดชอบแค่ไหนที่เขาต้องทำซึ่งมานาคิดได้ในระยะเวลาสั้นมากเลยว่าอ้าวยูก็แค่ได้รับมอบหมายแค่ทำแค่อย่างเดียวแล้วเราก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาแค่นี้แล้วมันก็ควรจะใช้พอเพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะต้องมาขอความช่วยเหลือให้คนอื่นไปแบ่งเบาภาระแล้วนั่นคือข้อแรกนะข้อที่สองคือแล้วมานามีหน้าที่รับผิดชอบนะวันนี้มานามาถึงที่ทำงานเนี่ย list เอาไว้เลยว่าวันนี้ฉันต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้เสร็จใช่ไหมคะก็เขียน list เอาไว้แล้วก็ smash list นะคือว่าทำไปทีละอันทีละอันขีดออกขีดออกอะไรเงี้ยจนถึงหมดวันถ้าถ้าทำหมด list จะดีใจมากวันรุ่งขึ้นก็มามี list ใหม่อ่ะทีนี้ตัวเองก็มี list อันนี้อยู่ที่จะต้องทำให้จบภายในวันนี้ใช่ไหมถ้าว่ามานาไปช่วยเขาแน่นอนว่างานของตัวเองก็จะไม่เสร็จแล้วถามว่าใครช่วยเด็กคนนี้จะมาช่วยมานาเหรอคะไม่ใช่เพราะฉะนั้นมานาก็ยิ้มแล้วก็ตอบกลับไปว่าอยากจะช่วยมากเลยนะแต่ขอโทษจริงๆที่ช่วยไม่ได้เพราะว่างานฉันเนี่ยมีอยู่ตรงเนี้ยก็ชี้เขาดูเนี่ย list ฉันมีอยู่เท่านี้ซึ่งมันต้องทำให้เสร็จแล้วถ้าฉันไปช่วยอยู่ฉันทำไม่เสร็จแน่นอนเขาก็เหมือนหัวเราะแหะๆบอกว่าเออก็แค่ถามเผื่อว่าช่วยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแหะๆแล้วก็เดินหนีไปคือไม่ได้จะบอกว่าน้องเขาเป็นนาร์ซิสซิสต์แต่ขี้เกียจไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นั่นแหละคืองานได้รับแค่ได้รับมอบหมายแค่นี้ยังทำให้เสร็จด้วยตัวเองไม่ได้หรือไม่อยากทำให้เสร็จไม่ต้องไปคุยถึงเรื่องอื่นแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเนี่ยเราต้องรู้จักปฏิเสธคนอื่นให้เป็นเพราะว่าถ้าเราปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นเราก็จะตอบ yes ไปกับทุกคนทุกอย่างใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายใครที่เดือดร้อนอย่างที่บอกนะมานาเองเรียนรู้เรื่องนี้ว่าตัวเองนั่นแหละที่เดือดร้อนเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองอยู่แล้วก็ให้ความสำคัญคนอื่นมาก่อนเสมอแล้วก็ผลักตัวเองไปอยู่ตำแหน่งสุดท้ายเสมอแล้วจนงานของตัวเองก็กองก็ล้นแล้วก็ขอให้ใครช่วยก็ไม่ได้สุดท้ายตัวเองต้องมาตะบี้ตะบันนั่งทำเองถ้าเสร็จก็ยังว่าดีไปแต่เหนื่อยแทบตายใช่ไหมถ้าไม่เสร็จนี่งานเข้าใช่ไหมคะเรื่องใหญ่ใช่ไหมทำให้ตัวเองดูไม่ดีแล้วก็ดูเหมือนกับว่ารับผิดชอบแค่นี้ก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันยังไงก็ไม่ดีอะนะสรุปก็คืออยากจะบอกให้คุณผู้ชมทราบว่าเนี่ยแหละคือการทดสอบเขาจะดูว่าขออย่างเงี้ยเราจะให้ไหมเราเป็นคนที่ยอมเขาง่ายไหมเราเป็นคนที่ที่ผลัก ตัวเองไปอยู่สุดท้ายแล้วให้คนอื่นมาก่อนไหม ถ้า ถ้าแค่นี้ได้ใช่ไหมคะ วันหน้ามาใหม่ เอาให้หนักขึ้นอีก เหมือนที่มานายกตัวอย่างในคลิปนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด วันนี้ขอยืมห้าสิบ ห้าสิบบาท บอกว่า เออลืมเอากระเป๋าตังมา หรือว่าเงินสดไม่พออะไรก็ว่าไป ขอยืมหน่อยสิ ถ้าเราควักให้เขาง่ายๆ แล้วเขาทำเป็นลืม แล้วเราไม่ทวง เขาก็คิด อ้าว ห้าสิบบาท ให้ง่ายแล้วไม่ทวงอีก เออ วันหลังลองยืม ห้าร้อย ทำเหมือนเดิม แล้วถ้าเราไม่ทวงอีก เขาก็รู้ละ อ้าว คนนี้ไปได้เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ขอยืมเงินได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ไป เอ่อ ยืมแล้วไม่คืนได้เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมากลับมาอย่างเงี้ยอีก อีกเรื่อยๆนะ แล้วก็มา เพิ่มดีกรีหรือเพิ่มขนาดของสิ่ง ของสิ่งที่เขาขออ่ะ จะเงินก็คือเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างขอเรื่องงานก็วันนี้ขอให้ช่วยแค่นี้ วันหลังมาใหม่ก็ขอให้ช่วยเยอะขึ้น แล้วถ้าเราตอบ yes ทุกครั้งอ่ะ แล้วเราก็ทำให้เขาทุกครั้ง เรายอมเขาทุกอย่าง เขารู้เลยว่าคนนี้แหละ คนนี้แหละคือคนที่เหมาะมากที่จะมาเป็นเหยื่อ คนนี้คือคนที่ยอมถูกเอาเปรียบ ถูกหาผลประโยชน์ได้ง่ายมาก เป็นคนที่ไม่มีการต่อสู้ยืนหยัดปกป้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองเลย อะไรก็ได้หมดสำหรับคนอื่น แล้วตัวเองคือ นะ ไม่ให้ค่า ไม่ให้คุณค่าของตัวเอง ไม่ให้ ไม่ให้คุณค่าถึงความรับผิดชอบของตัวเองที่ต้องมี ผลักเอาไปไว้สุดท้ายนะคะ มันเลยมีคำพูดที่ว่า คนอื่นจะ treat เราอะยังไง มันขึ้นอยู่กับว่าเรา treat ตัวเองยังไงก่อน ถ้าเรายังไม่ให้ความเคารพในสิทธิ์ของตัวเอง ใครจะมาเคารพในสิทธิ์ของเรา ถ้าเรายังไม่ให้ความเคารพในหน้าที่ความรับผิดชอบภาระของเรา แล้วใครจะมาให้ตรงนี้กับเราเหมือนกัน เขาก็มองว่ายูยัง treat ตัวยูเองไม่ดีเลย แล้วทำไมคนอื่นจะต้องมา treat ยูดีด้วยอ่ะ ใช่ปะ เพราะเราคือคนที่ควรจะ treat ตัวเราเองดีที่สุด เราคือคนที่ควรจะรักเคารพสิทธิสิทธิอะไรของเรามากที่สุด เรายังไม่ทำ แล้วถามว่าใครเขาจะมาทำให้เราคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่ นาร์ซิสซิสต์ คน toxic คนขี้เกียจ คนที่ชอบหาผลประโยชน์คนอื่น เอามาใช้ทดสอบคุณ หวังว่าสิ่งที่มานาเล่ามาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ